ดูบันไดดิ
อันนี้คือบันไดที่ใกล้กว่าฝั่งนู้น
เออ
ใกล้แล้ว
ไม่แต่ไม่มีสลิง อะไรนะที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกกระเช้า
เออกระเช้า เออฝั่งนี้ใกล้แต่ว่าไม่มีกระเช้านะคะ นี่คือทางขึ้น บันไดขึ้นอะไรนะ วัดอะไรนะ วัดถ้ำเสือ พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมไหมคะเดอะแก๊งอะ
ถ้าเกิดว่าขึ้นมาจอดบนนี้นะคะ เนี่ยจะได้เดินบันไดใกล้ไม่ต้องไปเดินบันไดไกลนะ
อ่าใช่
มันจะมีแยกแยกขวากับแยกซ้ายใช่ไหม เราตรงขึ้นมาแบบ
อืม
ขึ้นมาทาง
ครูหญิงรีวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นบันไดไปไหว้พระกันนะคะ จริงๆเหมือนเราไป
เหมือนพานักเรียนไปเข้าค่ายไหม อย่ามาใส่กระเป๋าเข้าไปด้วยให้ติ้งมัดให้ปะ
เออ
มาถือที่ยิ้ม
เขาเลยเขาทำให้
เออ
นี่นี่เอาอันนี้ออกมา
ตัวเองไปถ่ายอะ ไม่เป็นไร ให้มันอยู่ก็พอ
นี่เอาอันนี้ออกมา เอออันนี้ต้องมีคนมัดให้นะคะ
ต้องมีคนมาให้ดู
คุณทำจัดตรงนี้ให้มันดีๆหน่อยสิคะเนี่ย คุณทำมันให้มันห้อยทำไม
เดี๋ยวเราค่อยพับลงไง
เออ นี่เรามีเสื้อบัง
นี่เสื้อตัวเล็กตัวน้อยของนางนะคะ ทำอะไร
เซิงสองเซิงเซิงกระติก
ฮะ
น้ำน้ำข้าวเกาะ
ใส่น้ำหลังไหล ใส่น้ำหลังไหลกระทบานใส่
โอ้โห เห็นทางขึ้นแล้วคุณติ้งเดินนำไปก่อนเลยค่ะ ยิ้มอย่าห้าว เดี๋ยวไปเบรกข้างทาง ตอแดตอน เอ่อครูบ๊อบคะ อันนี้เราซ้อมขึ้นเทรลไหมคะ ที่จะพาไปขึ้นเขาเติมเขานี่คือชันแบบนี้ไหม
ต้องไปเขาวงพระจันทร์
จากไปเขาวงพระจันทร์ที่ลพบุรีน่ะเหรอ
สามพันกว่าขั้นน่ะ
โอ้โห ไป ถ้าใครมีแฟนก็อย่าไปพิสูจน์รักแท้นะคะเดี๋ยวลงมา น่าจะได้เลิกกัน แต่ถ้าใครรักกันใหม่ๆแนะนำว่าอย่าพึ่ง
วิวข้างนอกสวยมากนะ
ว้าว
ถึงแม้จะไม่ไม่เขียว
โอ้ สวยมาก ธรรมชาติมาก โพลนใช่ โอ้ย ถึงแล้วนะคะ ลืมนับว่ากี่ชั้น ใกล้เหมือนกันนะ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลยค่ะ หอบช่ำ โห เมื่อกี้ได้นับป้ากี่ขั้น
ไม่มัว
เมื่อกี้ไป
แต่วิ่งแข่งกัน
ทำไมกระเสา
วิ่งแข่งกันกับยิ้มยิ้มอยู่
ทำไมกระเสาอะคะคุณตุ้ง
ชนะไปเลยเรื่องอย่างเนี้ยชนะไปเถอะ
เดี๋ยวนะ ดูสภาพ ดูสภาพ
จอยก่อนจอยอยู่ไหน
โทษดิ
ระวังตกลูกขยับเข้ามาข้างใน
โอ้โหอย่าไปเราเขาไม่ใช่นักเรียนเรา อย่าไปขู่เขาดิ เขาไม่ใช่นักเรียนเรา ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปทำบุญกันนะจ๊ะ ข้างในนั่นคืออะไรปลูกอะไร มันใช่ทางเดินปะเนี่ย
ใช่ มันเป็นบันได
พามาอะไรวะตุ้ง โอ้วิว โอ้คุณติ้งวิวดีมากเลยเหมือนเราไปขึ้นถ้ำนาคาเลยว่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวข้าวไปหมดแล้ว
เก็บเกี่ยว โอ้
เกี่ยวเขาไปหมดแล้วเพราะเกี่ยวเขาหมดแล้วก็ยังแต่เฟียงเต็มเลยนะ
อันนี้เป็นซับไตเติลนิดนึงนะคะเกี่ยวข้าวไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เฟืองก็หมดแล้ว อันนี้เริ่มไถแล้วปะอันนี้คือเฟืองเหรอที่มอง เฟือง
ฟาง
<laughs> เอาฟาง เมืองเฟือง
ฟางข้าว
เฟืองภาษาไทยแปลว่าฟาง ใช่ไหม
อืม มันก็เลยไม่เขียวเนาะ ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยไม่แนะนำ
บ้าน
เอ้ย แนะนำ แนะนำ แนะนำมาหน้าแบบที่เขาปลูกข้าวเนาะ จะได้แบบ
ใช่
เขียวชอุ่ม แต่ตอนนี้มัน
ฤดูปลูกข้าว
ไม่มีละ
โอ้ดูบ้านหลังนู้นที่เขียวอยู่ เพราะว่าเขาเป็นบ้านเหมือนญี่ปุ่นเนาะ มันของญี่ปุ่น
มีสระว่ายน้ำด้วย
น่าจะเป็นเจ้าของอยู่คาเฟ่แถวนั้น
นี่บ้านใคร เขากำลังจะเปิดคาเฟ่
บ้านใครนี่ไปถามใครวะเนี่ยบ้านใคร
นานาเขาหมดเลย
นาเออ นี่เป็นนาเขาหมดเลย
บอบบี้บอบบี้บ้านใครอ่ะ คุณติ้งถาม
เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาส
ว้าย คุณเนี่ยอีกแล้ว ออกอากาศไม่ได้
เอาอีกแล้วนะ ตายห่าแล้ว ถ้าลงช่องเลยช่องจะปิวไหมเนี่ย โอ้อันนี้อะไรเนี่ยสถาปัตยกรรมยังไงเนี่ย สวยนะ
อะไรน่ะ เขาบอกเจอกันข้าง
อันนั้นแบบไหน
เจอกันข้างบน อะไรน่ะ
ข้างบนเหรอ
รอขึ้นกระเช้า อ๋อ ยังไม่ขึ้นมา
อ๋อเขาอยู่ซีกนู้น เราถ่ายรูปพวกเราไปโชว์หน่อยดิ
เราเราไปดักถ่ายเขาขึ้นมา
เออ ตอนนี้นะคะกำลังรอบ้านครูจอยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระรอ โอ้สวยมาก วิวแบบเคยมองเห็นแต่ไกลๆไม่เคยขึ้นมาเลย บรรยากาศดีสุดๆ โอ้โอ้วิวแบบโอ้ครั้งแรกของคุณตั้งเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือก่อนที่เราจะไหว้เราก็จะมาซื้อธูปทองดอกไม้ชุดละยี่สิบบาทครูบ๊อบซื้อมาเผื่อพี่ด้วยชุดหนึ่ง
แรง
อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรคะ
สองชุด
อ๋อ ดอกดาหลา ดอกดาหลา แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยที่แปะทอง ไปแปะหลวงพ่อชินประธานพร แล้วต้องติ้งกับยิ้มไปไหนอะพี่ขอไปไหว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไหว้หลวงพ่อชินประทานพรก่อนเนาะ ฮะ จุดตรงไหนเขาให้จุดด้วยเหรอ นี่ตุ๊กติ๊บแบบแม่หญิงมากเลยอ่ะ เดินเข้าไปแบบว่า
เดี๋ยวเรามา
เหมือนการะเกดมากเลยอ่ะ
เราจะไป นมัสการพระบรมสารีริกธาตุกัน
เออ ชั้นเก้าใช่ไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
อู้สวยมากเลยครูบ๊อบ ครูตาจะพาขึ้น ไปที่เจดีย์นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้ลงก่อน สิบหกนาฬิกา ก็คือสี่โมงเย็นเจดีย์จะปิด อ่า จะเป็นทางขึ้นแบบลักษณะแบบแคบๆอย่างนี้ แต่ว่าเดินขึ้นเดินลงสวนทางกันได้นะคะ
อ่า
ชั้นที่สอง
ชั้นสองชั้นสอง
เออเมื่อกี้เป็นอุโมงค์
ภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบศึกยุทธหัตถีต่างๆนานาเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรเนาะเมืองกาญ
อืม อ๋อ เมืองกาญจนบุรีไง
การ
นี่ไง นี่ไง ภาพที่สิบ ขณะประทับที่ป่าโมกพระสุบิน ว่าพบจระเข้และ ประหารจระเข้ตาย โหรทำนายว่าจะทรงชนะศึกหงสาวดี
อืม
เนี่ยตรงเนี้ย อ๋อ ชั้นนี้ก็ยังเป็นภาพจิตรกรรมเนาะ ที่ อันนี้พระเจ้า อ๋อ ถ้าชั้นนี้เป็นของ
พระเจ้าตากสินเหรอ
ของพระเจ้าตากสินเหรอ
ใช่ เพราะว่าแต่งตัวแบบนี้เป็น
เป็นยุคกรุงธนบุรีป่ะ อ๋อ ชั้นนี้เป็นจิตรกรรมของกรุงธนบุรี เมื่อกี้อยุธยา
แต่ว่ากรุงธนบุรีมีพระมหากษัตริย์พระองค์เดียว
อืมก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช
พระเจ้าตาก
แล้วก็ย้ายมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบัน โห คุณติ้งคะ ชั้นนี้มีลักษณะเด่นยังไงคะ
อันนี้ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์เนาะ
อ๋อ ตั้งแต่สมัยอดีต
อันนี้เป็น รัชกาลที่หนึ่งใช่ป่ะ
เออ อันนี้เป็นกรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหมคะ
ไป แบบคนเด่น
รัตนโกสินทร์ปัจจุบัน รัชกาลที่สอง รัชกาลที่สามที่สี่นะคะ แล้วก็ องค์สมเด็จพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ยาวไป จนถึงรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะครูติ้ง
ๆใช่
อ๋อ โอ้ เริ่ม เริ่มตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงที่สุโขทัยใช่ไหมคะ พ่อขุนรามคำแหง ถ้าเป็นแบบสมัยสุโขทัยอยุธยาก็จะเป็นองค์ที่ องค์ที่เริ่ม อันนี้สมเด็จ พระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนะคะ นี่อันนี้จะคุ้นกันหน่อยก็คือพระองค์สมเด็จพระนารายณ์ ที่เราเห็นเรื่องกาลเกตเนาะ บุพเพสันนิวาสก็จะมีเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ ถ้าอยุธยามาพระนเรศวร พระเอกาทศรส ชั้นเก้าหรือยัง
ชั้นสามหรือสี่อะ
<laughs> เราจะขึ้นไปชั้นเก้าแล้วหรือยัง ใกล้แล้วพระยศสันทรแล้ว พุทธชาดก ประวัติของพระพุทธเจ้าของเรา ชั้นนี้ก่อนที่จะถึงพระบรมสารีริกธาตุ โอ้ สมัยที่พระพุทธเจ้าพระองค์ท่านตรัสรู้ ประวัติที่มาของวันมาฆบูชา
ใช่
วันมาฆคือถวายพระพุทธ กี่องค์อ่ะตุ้งพระอรหันต์หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ สวยมาก อันนี้ ตอนที่พระพระพุทธเจ้าปรินิพพาน
ใช่
ชั้นนี้ชั้นที่แปดไหม จริง เอามีลิฟต์แต่ใช้ไม่ได้ ครูชั้นนี้ก็จะรวม ประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับแบบ พระพุทธรูปใช่ก็จะถึง จะถึงชั้นที่เราไปเคารพพระบรมสารีริกธาตุช่องค่อนข้างแคบนะคะจะต้องเบียดกัน โอ้ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะที่เราเป้าหมายชั้นเก้าพระบรมสารีริกธาตุ แล้วเราก็ถึงชั้นเก้าอุ้ย
ทำไมสวนเขาถึงใหญ่มาก ข้าวแล้วก็มาให้เรากินเหรอ
ข้างบนมีลิฟต์นะบ๊อบ แต่ว่าลิฟต์ใช้ไม่ได้นะคะ
ทางก่อน
เราต้องเดินลง เราต้องเดินลงนะ โอ้โห ข้างบนอากาศดีมาก เรามาไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ชั้นที่เก้าเลยนะ แล้วก็ต้องเดินลง ไปจนถึงชั้นข้างล่าง บันไดก็จะประมาณนี้ ของตุ้งติ้ง อุ้ยบอกไม่ถูกกันกับเสือ
ใช่
อันนี้คุณติ้งอะไรคะ อันนี้อะไรนี่
อันนี้ชวดค่ะ
ชวดฉล
ชวดฉลูฉลูอยู่นี่ค่ะ
ู ไม่ใช่เหรอ
ฉลูคือวัวค่ะ
เออขาน
ขาน ขาน
ขานเสือสองตัว
เถาะ
อ๋อ เขาทำทีละสองตัวเธอ
มะโรง
อืม
นี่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  เขาทำทีละสองตัว
ตัวผู้กับตัวเมีย
มี
อันนี้เถาะ
เอ อ
มีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่
ตัวผู้กับตัวเมียบ๊อบบี้
ผู้พวกกับเมีย นี่ไงคุณติ้งอ่ะคุณตั๊กเกิดปีขานเนี่ย
ใช่
อันนี้เสือตัวผู้ อันนี้เสือตัวเมียตัวเล็กกว่านะ อ๋อ มีหน้าล่ะ เขาถึงทำเป็นคู่ อุ๊ย ขอคู่ปะเนี่ยยิ้ม
อันนี้มะโรง อันนี้มะเสง
งู งูเล็กงูใหญ่ไง อันนี้มาโลง อันนี้มาเสง มาเมียมาแม่อะครูติ้งอยู่ไหนครูติ้งไปยืนใกล้ๆหน่อยสิ ทายซิว่าครูติ้งอยู่ปีนักสัตว์อะไรเอ่ย
อีวอก
ปีวอกนะคะ ไม่ถูกกันกับเสือ
แต่มีเพื่อนกับเสือสองคนเลยนะ
ไม่น่าล่ะ
เนี่ยผมก็เสือ
เสือสองตัว เอ้า แกก็เสือ
เฮ้ย
เสือสามตัว ตุ้งติ้งเป็นลิงคนเดียว
แล้ว
ไม่ ตุ้งติ้งต้องอยู่ปีนี้หรือเปล่า
แสดงว่า
แล้วปีนักษัตรเสือไม่ถูกกันกับกอด
พี่ พี่บ๊อบอ่อนกว่าพี่ตั๊ก
สิบปี
ครบรอบเลยนะ
สิบสองปี
สิบสอง สิบสองหรอ
เหมือนฉันกับพี่เลยว่ะ ตุ้ง ตุ้งอยู่นักสัตว์นี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
อันนี้ปีกุลนะคะ
นู่นลิงติ้งเป็นลิง
นี่ปีกุล อุ้ย แต่นี้เก๋มากเลย เขาเอาทำแบบว่าปี ปีจออะดูดิ
ปีล็อกไวเลอร์
ปีรถไป ใช่เหรอ ไหนกันล่ะคะครูบ๊อบ
พี่มาทางนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไปถ้ำเสือ
ไปทำเสือ แต่รถเราจอดอีกฝั่งนะคะ ดูสิครูติ้ง เดินเป็นแม่กาลเกตผิว แต่รถเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะครูตุ้ง
ไม่เป็นไรมา
ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราแข็งแรงอยู่ เราเป็นวัยรุ่นเจนสี่ นี่ไงถึงแล้วเนี่ย ไม่ได้ลึกอะไรมาก
ทางนี้ไหม
ไหม
เก้าสิบว่าขึ้น
รองเท้าชั้นนี้เหมาะกับการมาเดิน เอ่อ ขึ้นเขาไหมเนี่ย
ไม่ได้เนี่ยหอบจากเขาว่าเรา
ซ้อมขึ้นเขาฉลากนะคะ ถ้า เอฟ ซี มาก็อย่าลืมว่ามาถึงวัดถ้ำเสือด้วยนะคะ
โอ้พรุ่งนี้พี่นะตื่นเที่ยงนะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้กัน ถึงแล้วนะคะ วัดถ้ำเสือ
เอา cardio ห้านาทีแล้ว เราไป
อ๋อ
ห้าสิบแคล
นี่
แต่วันนี้เรากินไปห้าหกร้อยแคลแล้ว
อ๋ออันนี้ตัวตัวอะไรไม่เคยเห็นเลย
ถึงเพียงชิ้นหนึ่งก็สามสี่แคล
เหมือนเป็นเหยี่ยวเป็นอะไรเหรอ
เหมือนเป็นอะไร
เชิญถวายสังฆทานเสริมดวง
กินนลิง
กินนลิง
แต่หัวเป็นเสือนะ
<laughs> บ๊อบบี้ บ๊อบบี้บอกกินนลิง ให้ความรู้ผิดปะเนี่ย อุ๊ยอยากถวายสังฆทานจัง ปิดทองหลวงปู่สิงห์ อันนี้คือ ชื่อที่มาของวัดถ้ำเสือคุณติ้ง โอ้
มีถ้ำจริงๆซึ่งเราไม่เคยเข้าเลย
ใช่ เฮ้ย พอดีเลยอ่ะ พี่ตั๊กเกิดปีเสือ มาทำบุญที่วัดถ้ำเสือ โห บรรยากาศข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะมีจุดที่ทำบุญ ครูติ้ง จุดที่ทำบุญตรงนี้
โอ้มันเป็นถ้ำจริงๆนะครูตะกี้เพิ่งเคยเข้าถ้ำเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
เออ รอ
จริง
มิน่าล่ะท่านถึงใช้ชื่อว่าวัดถ้ำเสือ แลกตังค์ได้ไหมคะ บ๊อบบี้ ควักให้หน่อย ควักแบงค์ร้อย แลกตังค์กับน้องเขาหน่อย แบงค์ร้อยไม่ใช่ห้า อันนี้ค่ะ
ไอ้ขี่รถ
เอาสองชุดค่ะ
ทำไมถึงได้ถอดรองเท้าเนี่ย
แต่ว่ามีสังฆทานให้ใช่ไหมคะ เออ
เพิ่งเคยเข้าถ้ำครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
ติ้งพาพี่ไปทำบุญสังฆทานหน่อย
ได้ค่ะ
Fact or fiction, you picked your poison. This mental friction, clearly it's been broken. Borderline tragic, you're so dramatic.